เดี๋ยวมาเด้อขวัญเอ้ยเห็ดเผาะออกรอบที่ สามจ้ะ โอ้ยนี่อีกจ้า เห็ดเผาะหนัง รอบไหน <laughs> พอดี เอาหนังมันเอา สวัสดีค่ะทุกคนมาเลาะหาเก็บเห็ดเผาะนะคะ ตาม แบบนี้นะคะตอนนี้เราก็เจอเป็น เห็ดเผาะฝ้ายก็เอาเนาะ เห็ดเผาะฝ้ายอย่างนี้คือมันอ่อนนะคะ ยังอยู่ใต้ อันนี้อยู่ขวัดอโรด อย่างนี้เลย ยังไม่ได้ใส่ถุงมือ จะไปล้างน้ำให้เบิ่งได้จ้ะ เขาเอาไปแล้วนะเพื่อน เขามีเพื่อนอยู่นะแต่ว่าโดนเอาไปแล้ว นี่เราก็อยู่อ่างอาจารย์เห็ดอะไรแก
เห็ดเพาะพาย
เห็ดเผาพาย
กับเห็ดเพาะเยอะแยะเลยดู
นี่ทุกคนเต็มเลย
เราไม่เก็บนะ
ไม่เอาใช่ไหมลูกโตๆนะ
เราไม่ชอบ เราจะหาลูกเล็ก
นี่นี่เห็ดเผาพาย แต่ว่าลูก เหมือนจะแก่นะ แก่จริงๆ ไปต่อ เราก็มาถึง ตรงที่เราเอาเมื่อวานเมื่อวานมันไม่มีฝนเนาะทิพย์ แล้วเรากองไว้อย่างนี้เราไม่เห็นว่ามันเป็นยังไง มาวันนี้เต็มเลยน้อยๆมันแม่ทิพย์ มันอ่อนไหมล่ะโอ้อ่อนอยู่นะ อ่อนเยอะไหมเมื่อวาน อืมเสียดายดิเบิ่งนี่ ถมไว้ เห็ดเพาะอันนี้ โอ้ ถมไว้ถมไว้ เมื่อวานนะฝนมันไม่ตกนะคะแล้วทีนี้เราก็ไม่เห็นหรอกว่า เราคิดว่ามันเป็นใยแต่จริงๆมันเป็นเม็ดแล้ว อ่อนมากเลยนะเนี่ย หรือเราจะมา อันนี้ นี่ โอ้อ่อนๆนะเนี่ยมันอ่อนอยู่ โอ้เต็มอยู่ พี่สาวเราไม่เอา เมื่อแม่เราบอกเอาเราสิฟ้าไปหาเห็ดเพาะหนังที่เราเห็นเมื่อวานนี้ ป้านี่แหละเห็ดมีดหาย เผื่อกลับมาเจอมีด มีดดามหนึ่งก็สี่สิบห้าสิบพอได้พี่น้องเอ้ย ลูกโตๆเลย อ่อนไหมล่ะ โอ้ยอ่อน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  เสียดายเลย ลูกโตด้วย อันนี้แก่ เห็ดเผาะหนัง รอบไหนรอบ
<laughs> รอบ
ปุ่นบ่
รอบ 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 รอบ
รอบ
รอบก่อนหน้านี้ <laughs>
รอบสองบะ อันนี้มันเน่านะ
อืม
นี่นี่
รอบก่อนหน้านี้
เน่าอีก พอมันอยู่ในคลองเนาะอ้ำคือมีบ่แม่นดอกรอบนี่แหละนี่เด้
อืม โอ้ยมันเน่าเลยมัน
เห็นไหม มันอยู่ในคลองไหม เลยเท่าพอแม่เท่าเน่า เท่าได้อยู่ โอ้ยนี่อีก ป้าดที่โถ บีบไปจนแบบ รุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่นที่แบบว่า อ่อนอยู่นะคะ อ่อนกว่าเม็ดมะขามนิดนึงเนาะแกเนาะ อ่อนกว่าเม็ดมะขามนิดนึง ของรอบก่อนค่ะเนี่ยดูละ เราก็จะพอรู้เลยว่ามันเป็น ของรอบไหน เอาไหม อ่อนไหมล่ะ โอ้แก่แล้วทุกคน แก่ก็ไม่เอานะ แก่ ไหน
เอาเห็ดเผาะไปแช่น้ำปลา
พอดี
พอดียามเนาะ
ดีกว่ากิน เม็ดมะขามอยู่นะ
เนาะ
อืม
ขวนปลาแซ่บดื้อ
เออหันดิ มันก็อ่อนอยู่ไหน
อ่อนกว่าเม็ดมะขาม อ่อนกว่าเม็ดมะขามอืม
อืม เริ่มเทิมเลย
<laughs>
แต่ก็งวดที่แล้วเนาะเนี่ยเนาะตัวงวดนี่
หมดก่อนนั่นนี่จังละ
นี่โอ้ Amazing ปัน หินลักษณะล่ะ
เหมือนหินภูเขา
นี่เด้ โอ้ฮันดี
อืม อ่อนอยู่นะเนาะ
เออ
เออ
หาว่าโน่
มันแค่แบบมันโตอ่ะ
ว่าง่ายๆมันโตแล้วมันอยู่ข้างนอกอ่ะมันก็เหมือนแบบแก
อืม
อ๋อ
จริงๆแล้วแกอ่อนนะ
อ่อนอ่อน ได้การ ได้จังเม็ดมากินนี่
นี่ฮะ
อยู่ใส่ นี่แหละ
นี่นี่แหละ
โอ้โห แป้วอยู่ใส่นี่
อยู่นี่แหละ
อ่อนๆทั้งนั้นเลย
เบิ่งนี่มันจะแตกระเบิดเลยจักมันอยู่เห็นยัง
นี่เด้นี่เด้
เออตาสวด ตาสวดตาโล
โอ้รุ่นนี่นะจิบเอ้ยเออ ประมาณสอง
อืมนั่นแหละ
อ่อนดีอ่อนด้วยนะ
ว้ายขาวด้วย
ตรงนี้เราข้ามนะมึงว่า พ่ออีหยัง ใส่อยู่ใส่คือดีแท้นี่นี่เปิดเอา
ใส่เลย
เห็ด
ไข่
เห็ดไข่
หอมเนาะ
เออมันมีความหอมของมันโลด
หอมดี
เมื่อวานเราได้ตรงนี้หนึ่งดอกเมื่ออื่นก็มาก็ได้อีกนี่ มาคู่มือแล้วบ่ได้มาจอเห็ดเพาะด้วยจ้ะ จอเห็ดไข่ วันนี้เราก็มาซ้ำตรงเก่า เพราะว่าเมื่อวานนี้มันแตกเนาะ
อืม
วันนี้เมื่อคืนเนี่ยฝนตก
ฝนตก
ไหนดูสิโอ้นี่ไง นี่นี่นี่ ลูกไม่ค่อยใหญ่เนาะ พอดีกินแซ่บนี่นี่
อืม
ขาวก็จะอยู่ ไม่เสียแรง ที่กลับมา บางก็ยังบ่โผล่อยู่ถึงฝนปานนี่เนาะ
ให้เป็นเลดเลย
ฮะ
มันจะเตะ
อีกแค่หนึ่งเนาะ นี่นี่นะ
สีดำถูกฝน อ่อน
อ่อนมาก เอาไว้จักหน่อยก็จะเคี้ยวพอดีแซ่บเนาะ อันนี้ก็พอดีแซ่บแล้ว บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเห็น เห็นว่ามีคนถามว่ามันอยู่แบบได้เห็ดเผาะรอบเนี่ยได้หลายอยู่บ่ ก็พอแกงเนาะ
อืม
ก็พอแกงเนี่ยอยู่แบบนี้แหละทุกคน เก็บเอาเทละเม็ดสองเม็ดให้พอฝ้ายหน่อยทิพย์ นั่นบะ ไม่สุมาเลยค่ะ นี่เราดูออกเลยว่ามันอ่อนมันออกใหม่ เห็ดเผาะของแชมป์ปีนี้ ไม่ให้เห็ดอื่นออกเลย แม้แต่เห็ดละโงกออกก็ต้องแบบออกแค่วันเดียวต้องหลบให้นาง นะคะ เพราะว่านางของแชมป์ น้องอยากพรีเซนต์แห้งกลุ่มนี้ เมืองนี้ความอ่อน พูดอีกกันนะ โอ้ยนี่อีกจ้า มือควัดไปเลยนะจ้า นี่อีกจ้า โหยังไม่โผล่เลยทุกคนจ้าโอ้ยนี่อีกว้าว อือเป็นไปได้ อ่อนควัดก่อนได้ กลัวมือไม่ถึง เราจะพลาดสิ่งดีๆ นี่อีกเนาะ ว้าว ว้าว ทุกคน ว้าวเดี๋ยวมาเดี๋ยวขวัญเอ้ยเห็ดเผาะออกรอบที่ สามจ้ะ ไปหานะทุกคนนะ นี่ตามแคมเทนาแบบนี้ควัดไปโลด นี่ อ่อนไหมมากมากควัดก่อนเด้อ นี่ อ่อนมาก โอ้ยอ่อยอ่อนซอน อยู่ลึกมากเลยขนาดฝนตกว้ายลี่ ฝนตกใส่นะเนี่ย อืมนี่อีก โอ้ยอันนี้แตก เอาได้ไหม โอ้เสียดาย เอาอยู่ เอาแค่หนังโอ้นี่อีกโอ้ยมันอยู่เหมือนถมนานโพดอะนะคะ มานคักวันนี้พี่น้องอายนะ ผมอยู่ที่เดิมนะนี่ เก็บไป ก็ถือว่ากลุ่มนี้ได้เยอะอยู่นะ ขาวๆเลย เอาหนังมันเอา ออกใหม่ๆที่เราแยกทางกันนะคะ นี่คือผลงาน ของพี่สาวชินโบแดงเรามาดูว่า เราได้ประมาณใดแล้วโว้ ปุ๋ยไม่เอ้ย เอาอยู่นี่บะ
แม่ควัดไปควัด
อยู่ใส่บังดู ควัดโซดู
ควัดไป
คอยเห็นแล้วข่อย
ควัดแบบ ควัดแบบบ่มีจุดหมายเออนั่นแหละควัดไปมันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่ม
แต่ว่าเห็น
อืม แต่ว่าเราจะเกิด นี่
นี่เด้ โอ้ยยังอยู่ในดินอยู่เนาะ
อืม
ป๊าด กินแซ่บอีระเบิดมันนี่บ่มีตัวแก่เลยเนาะ
แม่
เมื่อกี้นี้เห็นโผล่บะ
บ่เห็นก็จะควัด
มันจะขวัดแล้ว
อืม
ก็เลยตามบะ
เห็น เห็นเขา
ปวกอะไร
ปุกจิก
คือกล้าอยู่
เขาเขาได้เป็นหมู่นะเป็นฝูง
แล้วเราก็ได้
หมู่ที่เป็นฝูง
เราล่ะ KPP เจอแล้วแต่รู้ว่าตัวนี้จะแก่ตัวนี้ เขียวเอื้องนิดนึง
ว่าใครก็ยอม
โอ้
มะขาม
โอ้บเริ่มเลย ดีกว่ายำเม็ดมะขาม
ใครก็ยอมมะขามอยู่นะ
ถ้าสิอยู่ลึกป่านนี้ เฮ็ดก็ได้ โอ้นี่อีก อันนี้ดูท่าทางแล้วเป็นของรอบก่อนนะแก่แล้ว ว่าขูดอะไรได้แน่อันนี้อันรอบใหม่นะเห็นไหมแต่เล็กเอาอยู่ นี่จ้ะ ดึงดึงเห็นไหม แก จะกินได้ ก็เอาเนาะ มันไม่ได้แก่มาก เวลาเราปาดปาดนะ แล้วก็ นี่ เอา อย่าเพิ่งเอาไปแกงเอาสปอร์ออกก่อนแล้วเราไปใบยูนาเฮา นะคะสปอร์ตรงกลางมันเนี่ยอันนี้แก่มากเลยนะ เอาไปปลูกที่นาเรา เอา ไป แถวนี้แหละรอบก่อนอันนี้ก็ถือว่าอ่อนอยู่นะตัวนี้ เห็นไหม แต่ตัวนี้ ก็ออกรอบเดียวกันนั่นแหละ รอบก่อนนะไม่ใช่รอบสาม เราจะดูสีผิวออกเลยนะมันจะ เหลืองแล้วนะ นี่เห็นไหม ก็จะเหลืองแล้ว รีอยู่ปานนี้ใครสีเห็นเนาะ วันนี้เราจะไปคั่วกินกับโอ้ยเน่า กับส้มตำนะ